รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่คือรายการ DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่าย ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา ห้าทุ่มทาง Nation TV นะคะ วันนี้อยู่กับอิง at inkheartt
ผมแก่แอด nuttaputch ครับ
และตลอดเวลานี้นะคะ ก็สามารถติดต่อพูดคุยกับพวกเราได้นะคะ ผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Twitter at DigiLife ที วี
กดไลค์นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี ครับผมวันนี้นะครับมีเรื่องราวน่าสนใจมากมายนะครับตั้งแต่เรื่องของ gadget ที่น้องอีจะมาแนะนำอะไรครับ
ถูกต้องนะคะ เป็น gadget Sony Smart Band นั่นเองค่ะเป็น gadget ดีๆจาก
ครับ
Sony ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของแอปเจ๋งๆนะครับที่เราสองคนเอามาฝากกันนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับรวมถึงไฮไลท์เด็ดนะครับคือจริงๆอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีงานใหญ่ของทาง
ถูกต้อง
Google
ค่ะ
แล้วเราส่งนักข่าวกิตติมศักดิ์ของเราแล้วครับที่วันนี้ไม่อยู่กับเรานี่แหละฮะนะครับ
คุณอู๋ at spin nine นั่นเองนะคะ
นะครับคุณอู๋ spin nine นะครับก็ไปรายงานสดถึงพื้นที่เลยครับผมที่ซานฟรานซิสโกนั่นเองนะครับคุณอู๋ทำเทปกลับมาด้วยนะครับว่างาน Google I/O นั้นมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวยังไงเราติดตามกันนะครับแต่ตอนนี้พักกันสักครู่ครับ
ค่ะ
กลับเข้าสู่ DigiLife นะครับวันนี้นะครับเรามี gadget เจ๋งๆมารีวิวนะครับสมกับชื่อช่วงที่เราเอา gadget มากมายในตลาดที่มีขายจริงแล้วนะครับมาบอกคุณผู้ชมว่ามันดีมัน
ค่ะ
work ยังไงนะครับนี่คือช่วง DigiLife Gadget ครับ DigiLife Gadget วันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ตอนนี้อยู่ในข้อมือของน้องอิงแล้วนั่นเองนะครับ
ถูกต้องนะคะกับ Sony Smart Band นี้นั่นเองนะคะ คือจะบอกว่าจริงๆแล้วนะ ตอนนี้ถ้าคือใครติดตามรายการเราจะจะรู้ได้เลยนะคะ
อืม
ว่ามีอุปกรณ์ gadget ใหม่ๆเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ใช้ควบคู่กับการเล่นฟิตเนส การออกกำลังกายในชีวิตประจำวันเราเยอะมากนะคะ แต่ว่าอิงถือว่าอันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่ง Smart Band ที่ประสบความสำเร็จแล้วคือใช้แล้วรู้สึกชอบนะพี่แก่
ต้องบอกว่ามันเปิดตัวเปิดตัวมาครั้งแรกนี่นะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยดีน่าสนใจนะครับเพราะว่า
ค่ะ
Sony ลงมาทำเองนะครับแล้วก็ดีไซน์ของ
ต้อง
Sony เองเนี่ยก็บอกว่าดีอยู่แล้ว
คือมันเข้ากับทุกชุดมากเลย อันนี้คือใส่เป็นกำไลข้อมือได้เลยนะคะ คือจริงๆแล้วมีหลายสีนะ อ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูกันนิดนึงนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วตัวเครื่องของมันมีขนาดเล็กมากค่ะพี่แก่
ครับผม
นี่แค่นี้เองนะคะ
คือเนี่ยคือตัวเครื่องของตัว Sony Smart Band ที่เป็นที่เป็นตัวจริงๆนะฮะไอ้ที่เหลือเนี่ยครับมันเป็นยาง
ใช่ค่ะ สาย
มันเป็นยางนะฮะซึ่งแน่นอนว่ากันน้ำกันฝุ่นตามสูตรอยู่แล้ว
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ มีสรรพสีมากมายนะครับ
ใช่ คือแบบว่าดีไซน์ออกมาเก๋ไก๋แล้วก็เข้ากับชุดได้ง่ายมากๆ
คือ
นี่อิงใส่แทนเป็นกำไลข้อมือได้เลย
ใช่นะครับทีนี้ระหว่างที่เราเราเล่าไปเลยเนี่ยน้องอิงใช้มาเนี่ยน้องอิงเล่าได้ไหมว่ามันบันทึกอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ คือหลักๆแล้วนะคะ คือมันก็จะนับก้าวเดินของเรานะคะ ในชีวิตประจำวันเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วก็คือจะคำนวณแคลอรี่ ซึ่งอิงชอบมาก
ฮะ
คืออันเนี้ยเราต้องไปใส่ข้อมูลนะคะน้ำหนักส่วนสูงของเรานะคะ
ครับผม
ในแอปที่ชื่อว่า LifeLog ที่เป็นแอปของ Sony นั่นเอง
ใช่นะครับ
ค่ะ ก็คือ ก็คือมันทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย วันนี้เรายังแบบออกกำลังกายไม่พอ เราต้องเดินมากขึ้นอีก
อืม
อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้มันก็บันทึกกิจกรรมประจำวันของเราด้วยนะคะ ในแต่ละวันว่าเราทำอะไรบ้าง โดยเฉพาะอันนี้เด็ดมากๆคือบันทึกว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยเราใช้วันหนึ่งเราใช้สมาร์ทโฟนทำอะไรบ้าง
ครับ อ่าฮะ
คือมันบอกได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปไปกี่รูป
ฮะ
วันนี้ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กไปนานเท่าไหร่แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างนะคะ
นะฮะ
พี่แก่นิ้งชอบมากเหมือนกัน คือเวลาหลับเนี่ยตอนนอนเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนเป็น
ฮะ
night mode นะคะ
ครับ
คือเวลาสมมติมีโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยมันจะไม่สั่นแล้ว
อืม
แตกต่างจากตอนกลางวันที่มันจะสั่นตลอดเวลานะคะ
ใช่ฮะ
แล้วคราวนี้ค่ะ ถ้าตอนนอนเราใส่มันอยู่ด้วย เราสามารถวิเคราะห์จากแอป LifeLog ได้เลยนะคะว่าเราหลับตื้นลึกขนาดไหน
ครับผม ใช่
อืมคือมันจะบอกมาเป็นชั่วโมงเลยว่าวันนี้เราหลับสนิทแบบ deep sleep เนี่ยเป็นกี่ชั่วโมง
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นนาฬิกาปลุกได้ด้วย
อืม ใช่ถูกต้อง
นะครับ
สั่นแรงมากค่ะสั่นนี่คือต้องตื่นแน่นอนค่ะ
สั่นแรงมาก ใช่นะครับผมก็จุดเด่นนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยจุดเด่นของตัว Smart Band เนี่ยคือต้องใช้คู่กับแอป LifeLog คือถ้าแอป
ค่ะ
Smart Band เฉยๆเนี่ยจะแบบว่าเอ้ยดูปกติไม่มีอะไรอะไรเงี้ยกับแอป LifeLog ที่มากับของ
อืม
Sony นะครับต้องบอกว่ามันสุดยอดจริงๆนะครับนี่คือจุดขายเลยที่ทาง
ค่ะ
Sony เนี่ยเปิดตัวมาพร้อมกับตัวตอนนี้คือใช้อย่างพวก Xperia ซี ทู อะไรเงี้ยจะแบบว่าโอ้ใช้แล้วแบบว่าประทับใจมากเลยนะครับ
ค่ะ แล้วมันอัจฉริยะมากถึงขั้นที่ว่าเวลาแบบเราไปที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย
อืม
คือมันมีการเก็บ location เอาไว้ในแอป LifeLog ด้วยนะคะ
ใช่
ก็คือถือว่าอันตรายสำหรับคุณผู้ชายเหมือนกันนะพี่แก่
ใช่ครับผมนี่คือ gadget นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเรามีแอปเจ๋งๆนอกจากเจ้า LifeLog เนี่ยนะครับอะไรบ้างอีกนะครับในแอป
ค่ะ
Focus ครับผม
สนับสนุนโดยฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
แอป Focus นะครับวันนี้ขอเริ่มด้วยแอปของผู้หญิงซึ่งแน่นอนน้องอิงต้องเป็นคนเล่า
ถูกต้องนะคะ คือจะบอกว่าแอปอันนี้นะ เพื่อนอิงเป็นคนบอกให้อิงไปโหลดมาเลย เพราะว่าจริงๆอิงเป็นคนไม่ค่อยชอบออกกำลังกายเท่าไหร่นะคะ คือคิดว่าแบบมันเหนื่อยมันยากลำบากอะค่ะ
ต่อให้ติด smart band แล้วก็ยังเดินอย่างเดียวไม่ยอมออกกำลังกาย
ถูกต้องคือเดินเดินแบบเดินนิดเดียวด้วยแหละ ไม่ค่อยออกกำลังกายมากมายเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแอปพลิเคชันนี้นะคะ อิงว่ามันตอบโจทย์มากๆกับแอปที่มีชื่อว่า Workout นั่นเองนะคะ สำหรับคุณผู้หญิงที่แบบไม่ชอบไปฟิตเนส ไม่อยากออกกำลังกายหนักๆนะคะ
อ่า
อิงแนะนำแอปพลิเคชันนี้เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วแอป Workout เนี่ยเราสามารถกำหนดเราเลือกได้ด้วยว่าเรามีจุดประสงค์ในการออกกำลังกายเพื่ออะไร
อืม
อ่ะอย่างสมมุติของอิงนะคะ อิงก็จะเลือกเป็นว่าอิงจะลดน้ำหนัก ก็คือรู้
อิงต้องลดอีกเหรอ
ขอลดอีกนิดนึงละกัน อันนี้นะคะคือเขาก็จะมีกำหนดเวลามาสมอันนี้จะเป็นช่วงเวลาภายในแบบสมมุติว่า สามสิบ วินาทีอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่
เขาก็จะมีท่ามาให้เรา
อย่างตอนนี้คือให้โพสท่าท่าค้างท่านี้ไว้ประมาณ
ถูกต้อง
ห้าสิบ วิอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียก inchworm ใช่ไหมครับจริงๆข้างล่างนี่จะมีท่าเยอะแยะมากมาย
เยอะมากจริงๆนะคะ
นะครับนี่ค่าโอ้นี่เยอะมากแล้วก็คือกลับมาเป็นอันนี้คือแบบว่าไม่ได้ออกกำลังกายแบบว่าต้องขยับตัวนะฮะแต่ให้เห็นว่าต้องโพสท่าแต่ละท่าเนี่ยเป็นระยะเวลาเท่าไหร่เป็นต้น
ใช่ค่ะ คือคือถ้าทำตามได้เขาคือทำตามที่เขากำหนดไว้ได้ คือเขาบอกว่ามันก็จะได้ผลจริงๆนะคะ
ใช่
แล้วคือมันน่ารักตรงที่ว่าเราสามารถเลือกเทรนเนอร์ได้ด้วยนะ มันมีเทรนเนอร์ออกมาให้เราเลือกนะคะ
ใช่
แล้วถ้าสมมติว่าเราอยากจะลดเฉพาะส่วนช่วงแขนหรือช่วงขาเนี่ย
อืม
คือแอปพลิเคชันนี้ก็คือจะมีท่าให้เราเลือก
ใช่
ตามส่วนได้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกแอปหนึ่งที่ผู้หญิงควรโหลดไว้จริงๆพี่แก
ใครที่แบบว่าชื่นชอบนะครับการออกกำลังกายก็ไปลองดูนะครับผมแอปถัดไปนะครับเป็นเรื่องของรถติดแล้วกันนะครับรถติดเนี่ยนะครับหลายๆคนจะมีปัญหาว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนรถติดบ้างหน้าสยามรถติดหรือเปล่าตรงนู้นติดไหมอะไรอย่างนี้ไหมนะฮะมันมีโซเชียลเน็ตเวิร์กอันนึงครับที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับและเพิ่งมาเปิดในเมืองไทยเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เปิดให้โหลดแล้วนะครับมันชื่อ Waze ครับ W A Z E Waze นะครับผม Waze เนี่ยนะครับคอนเซ็ปต์ไม่มีอะไรมากครับก็คือว่าทุกๆคนที่มี device นะครับไม่ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Android ก็ตามนะครับคุณสามารถที่จะแบบว่าช่วยกันแชร์นะครับว่าตอนนี้ณจุดจุดนี้นะครับมีสภาพการจราจรติดไม่ติดอย่างไรนะฮะ
ค่ะ
จริงๆง่ายๆมากเลยฮะจริงๆมันคือคือคือประเภทประเภทแบบว่า
ค่ะ
คุณบอกว่าตอนนี้รถติดอันนี้ตอนเข้าสู่กลางคืนนะครับ
ค่ะ
มันก็จะดูว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วเราจะดูว่าตอนนี้นะครับรอบข้างเราเนี่ยนะฮะมีใครแชร์พิกัดเนี่ยตรงนี้นะฮะ มีคนแชร์อยู่นะครับว่ารถติดไหมมันจะขึ้นแบบว่าเป็นไฟเขียวไฟแดงอย่างนี้ไปนะฮะแล้วถ้าเกิดเราอยากบอกบ้างนะครับเราก็บอกว่าอ่ะผมอยากบอกนิดนึงนะครับว่า
ค่ะ
ตอนนี้เป็นนึงนะครับผมต้อง
บอกให้หน่อยค่ะว่าตอนนี้ที่สยามรถติดมาก
ใช่นะฮะผมก็จะบอกว่าตอนนี้ traffic report นะครับมี report เป็นยังไงเช่น
ค่ะ
traffic jam แค่ไหนนะครับแจ้งตำรวจไหมมีเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อืม
คือถ้าเกิดว่าช่วยคอนเซ็ปต์มันคือว่าถ้าเกิดคุณใช้คนเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ข้อมูลเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนกรุงเทพที่เราบอกว่าคนกรุงเทพเนี่ยนะครับมีคนคนเล่น Facebook ประมาณสิบล้านคนเนี่ยนะฮะ
อืม
เอาแค่สักครึ่งหนึ่งก็ได้ไม่ได้ครึ่งหนึ่งเอาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้แสนคนช่วยกัน
โห
report เนี่ยนะครับเราจะมีข้อมูลการจราจรที่เที่ยงตรงยิ่งกว่าป้ายอัจฉริยะอะไรอีกโหลดใช้เลยครับฟรีนะครับผม เราไปดูกันอ่ะ
อยากจะโหลดบ้างเลยตอนนี้
ใช่ครับแต่ก่อนจะไปโหลดอันนั้นมาโหลดแอปสุดท้ายครับแอปนี้แอปเกมที่หลายคนรอคอยแน่นอนครับนั่นคือแอป
Angry Birds Epics นั่นเองค่ะ คือจะบอกว่าต้องโหลดเลยนะแอปเนี้ยโหลดมาแล้วติดมากนะคะ
ใช่ครับ
คืออย่างที่ทุกคนรู้จักกันนะคะ เกม Angry Birds นี่เมื่อก่อนฮิตกันมากเลยนะคะ
ใช
แต่ว่าคราวนี้เขามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้น่าสนใจมากขึ้นนะคะ
่
คือเปลี่ยนแบบเปลี่ยนไปเลยเนาะ
เปลี่ยนแบบที่แบบว่าหลายคนบอกว่าเล่นอย่างนี้กันเลยเหรอ
ใช่ มันเป็นเกมแนว อาร์ พี จี นะคะ ก็คือจะเป็นแบบว่า
ใช่
คู่ต่อสู้ในแต่ละด่าน
ใช่ ก็คู่ต่อสู้มาก็ส่งมาปุ๊บแล้วเราก็ใช้วิธีแบบว่าดีดดีดนกให้โดนนะ
ใช
คือเราต้องเลือกว่าเหมือนเหมือนเหมือนเล่นเกม
่
Final Fantasy อะฮะว่าว่า
<laughs>
จริงๆแล้วถ้าเกิดใครเล่น Final Final Fantasy จะเข้าใจเลยคือเอาตัวนี้สู้ตัวนี้เอาตัวนี้สู้ตัวนี้ไอตัวนี้มีเวทมนต์แล้วก็อะไรอย่างนี้ไปนะครับ
ค่ะ คือความสามารถของนกแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วคือคือเขาคือทำได้น่ารักมากๆ เพราะว่านกเนี่ยจะกลายเป็นแบบแบบว่ามีหลายอาชีพมีเป็นพระ
ใช่ ใช่ครับ
มีเป็นโจรสลัด เป็นนักรบ เป็นพ่อมดอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ
แล้วเราก็ต้องมาตามสูตรครับต้องมาอัปเกรดครับ
ถูกต้อง
แล้วก็เอาเงินนะครับมาถลุงกันนะครับด้วยการที่แบบว่าซื้อ item ทั้งหลายแหล่นะครับมาแบบว่า
<laughs> ค่ะ
เอาตัวนี้เพิ่มพลังโจมตีอันนี้เพิ่มพลังเวทอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม
เกมนี้เรียกว่าฮิตมากต่างประเทศนะครับเพิ่งเข้าเพิ่งเข้ามาจริงๆแล้วก็หลายๆคนก็หมดตังค์ไปแล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ
<laughs> แต่ว่าตอนนี้เขาให้ดาวน์โหลดฟรีอยู่นะคะ
เสือ อืม ไม่ไม่ไอไอหมดไอฟรีอะฟรีแต่ปัญหาคือหมดในเกม <laughs> ที่แบบว่า
พี่แก่ตลอดเลย
เราเราแก้ปัญหาด้วยสิ่งที่เรียกว่าเงิน <laughs> นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อดทนเล่นก็เล่นได้ต้องบอกงี้คนเล่นได้
อืมคือเกมเนี่ยเข้าใจได้ง่ายแล้วก็สนุกแน่นอนค่ะ
ใช่ นะครับนั่นคืออ่าสามแอปที่มาฝากกันนี้นะครับผมเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับไฮไลท์สำคัญของเทปนี้เลยนะกับคุณอูที่ต่างประเทศนั่นเอง
ได้ค่ะ
กลับเข้าสู่ DigiLife ครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เราพาไปดูงานอีเวนต์สำคัญสำคัญนะครับทั่วประเทศไทยและก็ทั่วโลกนั่นเองนะครับที่บอกทั่วโลกเพราะว่าหลังจากที่คราวก่อนนู้นเราพาไป
ทั่วโลกด้วยค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี กันนะครับและอาทิตย์ก่อนนู้นก็ไปสิงคโปร์
ค่ะ อ่ะ
วันนี้เรายกเราไม่ได้ยก ต้องบอกว่าคนที่ไม่อยู่กับเรานี่แหละ
พี่ พี่โอ ค่ะ
คุณอูคุณอูนะครับคุณอูเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกานะครับไปงานเปิดตัวมันจะเรียกว่าเปิดตัวก็ไม่เชิงแล้วกัน
ค่ะ
เป็นงานเรียกว่าอัปเดตอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆจากทาง Google นะครับหรืองานที่ทุกคนเรียกว่า Google I/O นั่นเอง
น่าสนใจมาก
เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับแต่ว่าคุณอูทำสกู๊ปพิเศษมาเพื่อคน DigiLife โดยเฉพาะเลยจะไปยังไงนั้นไปดูกันเลยใน DigiLife Report ครับ
สนับสนุนโดยฟิล์มกันรอยโฟกัส Touch แล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต คุณผู้ชมครับ DigiLife Report วันนี้ครับกลับมาที่ซานฟรานซิสโกอีกครั้งหนึ่งนะครับที่นี่มีงาน Google I/O ครับซึ่งถือว่าเป็นงานที่รวบรวมนักพัฒนาประจำปีของทาง Google ครับแล้วก็ทุกๆ ครั้งเลยนะครับ Google ก็จะรวบรวมนักพัฒนาจากทั่วโลกครับมารวมกันที่นี่นะครับได้มากถึง ห้าพัน คนเลยทีเดียว เป็นประจำทุกปีนะครับในวันแรกของงาน Google I/O เนี่ยก็จะมีงาน Keynote ครับซึ่งทาง Google ก็จะทำการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ และก็บริการใหม่ๆนะครับสำหรับงาน Google I/O สองพันสิบสี่ ครั้งนี้ทาง Google ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆอะไรบ้างเดี๋ยวตามผมไปชมพร้อมกันครับ งาน Google I/O สองพันสิบสี่ ปีนี้ ทาง Google ยังคงเน้นหนักเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ Android เริ่มจากการเปิดตัวโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Android One สมาร์ทโฟนราคาประหยัดเจาะกลุ่มเป้าหมายประเทศที่ยังไม่สามารถเข้าถึงโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้ในตอนนี้ สามารถทำ Android One ออกมาให้มีสเปคที่น่าสนใจ โดยที่มีระดับราคาต่ำกว่า หนึ่งร้อย เหรียญสหรัฐ หรือ สามพัน บาทเท่านั้น และเป็นไปตามคาดที่ Google ได้เปิดตัว Android เวอร์ชันใหม่ โดยที่หลายคนได้รอคอยแล้วก็คาดหวังกันมานาน ถัดจาก Android เวอร์ชัน KitKat โดยที่ยังไม่ได้เปิดเผยชื่อเวอร์ชันแต่อย่างใด ใช้รหัสพัฒนา Android L เปิดให้กับนักพัฒนาได้ทดลองใช้ และนำไปพัฒนาแอปของตัวเองได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป Android L มีจุดเด่นในเรื่องของดีไซน์ที่มีการปรับปรุงครั้งยิ่งใหญ่ มีการปรับปรุงให้มีความสวยงามมากขึ้น แล้วก็น่าใช้มากขึ้น มีแอนิเมชันต่างๆ หลังจากที่กดปุ่มแล้ว หรือว่าเปลี่ยนหน้าจอ เปลี่ยนแอปต่างๆ ก็จะมีแอนิเมชันระหว่างการเปลี่ยนแอปต่างๆ เหล่านั้น ให้ดูน่าสนใจและสวยงามมากขึ้น Google ใช้ความพยายามอย่างมากที่จะทำให้หน้าจอทุกๆ หน้าจอของเรา ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอเล็กหรือหน้าจอใหญ่ พยายามที่จะใส่ Android เข้าไปในนั้น ก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือน Google ได้เปิดตัว Android Wear ให้กับนักพัฒนาได้ทดลองพัฒนาไปแล้ว ในงาน I/O ครั้งนี้ Google ก็เลยถือโอกาสเปิดตัวนาฬิกา Smart Watch ที่ใช้ Android Wear ซะเลย ไม่ว่าจะเป็น Samsung Gear Live แอล จี G Watch และ Motorola สามหกศูนย์ โดยที่เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมงาน I/O สองพันสิบสี่ ครั้งนี้ สามารถเลือกเอานาฬิการุ่นดังกล่าวกลับบ้านไปได้เลยฟรีๆหนึ่งตัว Android Wear ที่อยู่บนข้อมือเรานั้น หน้าจอเล็กๆตัวนี้จะช่วยแสดงข้อมูลต่างๆที่สำคัญ โดยที่ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปแตะหน้าจอต่างๆมากมายนัก เพียงแค่เลื่อนหน้าจอต่างๆ ก็จะได้ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเที่ยวบินที่เรากำลังจะเดินทาง ข้อความที่เข้ามาณตอนนั้นๆ หรือว่าฟังก์ชันเบสิกพื้นฐานในการบอกเวลา ตารางนัดหมายต่างๆ รวมถึงสามารถแสดงได้ด้วยว่าใครกำลังโทรเข้ามา และเรากำลังจะโทรออกหาใคร เพียงแค่สั่งงานด้วยเสียงเท่านั้น หน้าจอเล็กๆที่อยู่บนข้อมือ อย่างตัวนาฬิกาของเรา Google ก็จับ Android ไปใส่แล้ว ทีนี้พอเมื่อเราขับรถ Google ก็เลยถือโอกาสเปิดตัว Android Auto หน้าจอในรถยนต์ที่จะใช้ระบบปฏิบัติการ Android เป็นครั้งแรก นี่คือครั้งแรกจริงๆ ที่ Google ได้ตัดสินใจเข้ามาเล่นในตลาดรถยนต์อย่างจริงจัง หลังจากที่ทาง Apple ได้เปิดตัว iOS CarPlay ไปก่อนหน้านี้แล้ว หลักการทำงานของ Android Auto หลังจากที่ขึ้นรถแล้วเพียงแค่เสียบสาย ยู เอส บี เข้ากับโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Android ของเรา บนหน้าจอในรถยนต์ ก็สามารถที่จะเอาข้อมูลต่างๆของ Google มาแสดงได้ ไม่ว่าจะเป็นการนำทางจาก Google Maps การเล่นเพลงผ่าน Google Play Music หรือแม้กระทั่งการสตรีมหนังเข้ามาดูบนหน้าจอในรถยนต์ได้เลย นอกจากนี้ระบบการสั่งงานด้วยเสียงของ Google Now และ Google Search ก็ยังสามารถใช้งานในรถยนต์ได้อีกเช่นเคย Android Auto ตอนนี้มีผู้ผลิตรถยนต์เข้าร่วมแล้ว เกือบทุกยี่ห้อ และยี่ห้อแรก รุ่นแรกจะสามารถเปิดตัวเข้าสู่สาธารณชนได้ภายในสิ้นปีนี้ จาก Android Wear บนข้อมือ Android Auto ในรถยนต์ Google ยังคงไม่หยุดแค่นั้นสำหรับงานครั้งนี้ เพราะได้เดินหน้าเปิดตัว Android ที วี ต่ออีก เพื่อที่จะให้ Android เข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้น ขณะที่อยู่ในห้องนั่งเล่น ทีวีจอใหญ่ที่เป็น Android ที วี นั้นจะสามารถควบคุมผ่านทางสมาร์ทโฟน Android หรือแม้กระทั่งนาฬิกาที่ใช้ Android Wear ได้ด้วย เปรียบเสมือนกับเรามีรีโมทคอนโทรลที่สามารถ control หน้าจอใหญ่ สามารถเปิดแอปอะไรก็ได้ สามารถ stream หนังหรือแม้กระทั่งดู YouTube ผ่านทางหน้าจอใหญ่ได้เลยทีเดียว นอกจากนี้ในงาน Google I/O สองพันสิบสี่ Google ยังทำการปรับปรุงผลิตภัณฑ์และบริการอื่น ๆ ของตัวเองอีกมากมาย อย่างเช่น Google Chromecast ที่ผู้ใช้งาน Android สามารถที่จะโคลนหน้าจอบนโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Android ของตัวเอง ไปออกบนทีวีจอใหญ่ได้แล้ว Google Chromebook มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ ที่จะสามารถใช้งานร่วมกับโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์ Android ต่าง ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังคงอินเทรนด์กับการรักษาสุขภาพ ด้วยการเปิดตัว Google Fit Platform แพลตฟอร์มที่จะช่วยรวบรวมข้อมูลทางด้านสุขภาพต่างๆ เข้ามาอยู่ในแอปเดียวกัน อย่างที่ทาง iOS ได้เปิดตัวฟีเจอร์นี้ไปใน iOS แปด ภายในงาน Google I/O ตลอด สอง วัน ยังคงเป็นสวรรค์ของนักพัฒนาบนแพลตฟอร์ม Google เพราะว่า Google ได้รวบรวมเอาวิศวกร จากบริษัทของตัวเองเข้ามาเปิดเวิร์กช็อปในหัวข้อต่างๆ ที่จะถูกใจนักพัฒนาอย่างแน่นอน และยังได้รวบรวม partner ที่ได้ทำแอปร่วมกับทาง Google เข้ามาให้ข้อมูลกับนักพัฒนาและผู้เข้าร่วมงานอย่างเต็มอิ่มอีกด้วย สมกับเป็นงานระดับโลกจากบริษัทระดับโลกอย่าง Google นอกจากนี้นะครับในงาน Google I/O สองพันสิบสี่ ครั้งนี้ครับก็มีเพื่อนๆสื่อมวลชนคนไทยที่อยู่ในแวดวง ไอ ที รวมถึงน้องๆนะครับในทีมของ Google Developer Group หรือว่านักพัฒนาบนแพลตฟอร์มของ Google นะครับได้เข้าร่วมงานครั้งนี้จากประเทศต่างๆ มากมายเลยนะครับพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับงาน Google I/O ปีนี้นะครับไปฟังพร้อมกันครับ
รู้สึกดีว่าเอ้ยมี Android Android ได้พัฒนาอะไรหลายอย่างมากขึ้นที่เห็นชัดคือเรื่องของ Android L เป็นเรื่องของการพัฒนา ยู ไอ เนี่ย ยู ไอ น่าจะเป็นปัญหาของ Android มาโดยตลอดว่าคนใช้แล้วบอก อ๋อ ยู ไอ ใช้ยากไม่เหมือน iOS นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป Android เริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้นด้าน ยู ไอ เพราะฉะนั้นผมว่ามันถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ แล้วก็สิ่งที่สิ่งที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งคือ Google พยายามที่จะสร้าง Ecosystem ขึ้นมา นั่นหมายความว่าคุณสามารถใช้ Android ร่วมกับ Chromebook ได้ คือมันมันทำให้ระบบการทำงานทุกอย่างลงตัวมากขึ้น
Today I'm here at uh, Google I O, and uh, it's very exciting, and I'm very lucky to be here and experience the keynote speech that we had this morning. And uh, it's very exciting to hear what uh, Google are going to be doing the next few months and then over the next year. And some of the announcements today were about future products that we will see in the next six months, like the Android Autos that we've got here behind me. Um, and we've also had some announcements that we can start using today. And so I can uh, go and teach students at the university how to, to use this technology, and hopefully we can have some great apps from Thailand.
ได้แนวคิดจากการมา Google I O สองพันสิบสี่ รอบนี้ว่าเขาพยายามทำทุก ๆ อย่างที่เขามีอ่ะที่มันเป็นบริการของเขาไม่ว่าจะเป็น Google Search หรือว่า Android หรืออะไรต่างๆ เนี่ยให้ทุกๆ จอที่อยู่รอบตัวเราอ่ะมันสามารถเป็นผลิตภัณฑ์เขาได้หมดเลยอ่ะตั้งแต่จอทีวีที่อยู่ในบ้านใช่ป่ะที่เราจิ้ม เอ่อ Chromecast เข้าไปเงี้ยมันก็จะกลายเป็นจอ Android ที วี ขึ้นมาได้ จอนาฬิกาข้อมือยี่ห้ออื่นก็มาเจอ Android ได้อีกอย่าง Samsung แอล จี ที่เขาแจกตัวใดตัวหนึ่งในนี้นะคะ หรือว่า Moto ก็เป็นรูปแบบของ Android ไม่ต้องผลิตเองนะคะ ให้ความเสี่ยงให้อยู่อยู่กับเจ้าอื่นนะคะ แต่ว่ามันก็น่าสนใจเพราะว่าเป็นบูธที่คนมาดูเยอะสุดเลยก็แจกอะไรคนก็ต้องไปหาข้อมูลอย่างนั้น นอกเหนือจากนี้ในรถยนต์ก็ยังตามเข้าไปได้อีกนะคะ ก็คือตัว Android Auto อันนี้คนก็จะฮือฮานิดนึงตอนที่เปิดตัว เพราะว่ารู้สึกว่าเออไม่คาดไม่ฝันว่ามันจะแบบมาอยู่อะไรในรถยนต์ขนาดนี้ นอกเหนือจากนี้ก็ซีว่ามันก็รวมๆกันอ่ะ มันเป็นเหมือนกับเทคโนโลยีที่เขาพัฒนาเสริมๆกันขึ้นมาที่ทำให้เรารู้สึกว่า Android อยู่ได้ทุกที่จริงๆอะ
ເອີ ຫາກໍເປີດງານມື້ເຊົ້ານີ້ໃຫຍ່ທີ່ສຸດເລີຍ ດີໃຈທີ່ວ່າໄດ້ມາຢູ່ນີ້ ມີຫຼາຍເຄື່ອງຫຼາຍຫຼາຍເລື່ອງໄດ້ເບິ່ງກັບງານ Google I O. ເອີ ເຄື່ອງ Google ນີ້ກໍດີ ເພື່ອເຂົາເຈົ້າໃຫ້ຄວາມຮູ້ຫຼາຍ ແລ້ວກໍເຮົາສົນໃຈຫຼາຍເລື່ອງກັບກ່ຽວກັບ design ຫາກໍໄປເບິ່ງເມື່ອກີ້ນີ້ cross platform design ເອີ ມັກສົນໃຈເລື່ອງອັນນີ້ ແລ້ວກໍເລື່ອງເອີເຄື່ອງລົດກັບ Google Google ເອີ Android Auto Android Wear ກໍດີເລື່ອງໂມງເຂົາເຈົ້າເປີດໃໝ່ແລ້ວກໍໃຫ້ມີຄວາມຮູ້ຫຼາຍ
ມື້ນີ້ກໍໄດ້ມາຮ່ວມງານ Google I/O ເປັນຄັ້ງທຳອິດທີ່ມາຮ່ວມງານເນາະ ກໍຖືວ່າໄດ້ເຫັນຫຼາຍຢ່າງ ຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງທີ່ແປກໃໝ່ ເທັກໂນໂລຢີໃໝ່ໆທີ່ເກີດຂຶ້ນມາໃໝ່ຂອງຈາກທາງ Google ພັດທະນາຂຶ້ນມາເນາະ ແລ້ວກໍເປັນທີ່ໜ້າຕື່ນເຕັ້ນສຳລັບເປີດ Keynote ມື້ທຳອິດເນາະ ດ້ານນອກກໍມີຫຼາຍໆບູດທີ່ໃຫ້ຄວາມຮູ້ຫຼາຍໆຢ່າງ ມີແລ້ວກໍມີກິດຈະກຳໃຫ້ຫຼິ້ນຕ່າງໆເນາະ
และนี่นะครับคือทั้งหมดของงาน Google I/O สองพันสิบสี่ ในปีนี้นะครับซึ่งเราได้เห็นว่า Google เนี่ยได้เปิดตัวบริการนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยอย่างมากมายเลยทีเดียว แต่สำหรับการเดินทางครั้งนี้นะครับของผมยังไม่จบลงแค่นี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพรุ่งนี้นะครับ DigiLife Report ผมจะพาไปเยี่ยมชมอาคารสำนักงานใหญ่ของ Google นะครับหรือว่า Googleplex นั่นเองพลาดไม่ได้เลยทีเดียวครับอู at spin nine ครับรายงานจากนครซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกา
ก็ถือว่าน่าสนใจมากนะครับ สิ่งที่ Google เปิดออกมา มีหลาย ๆ อย่างที่แบบว่าหลาย
อืม
ๆ คนน่าจะชื่นชอบนะครับไม่ว่าจะเรื่องของอาตัว
ค่ะ
Android เวอร์ชันใหม่นะครับ แล้วก็โอ้มีอีกมากมาย
อืม
ถ้าเกิดว่าจริง ๆ เราไม่รู้ว่าจะเล่าหมดในรายการหรือเปล่านะครับ แต่เชื่อว่าหลาย
ค่ะ
ๆ คนที่ชอบชื่นชอบ Google เนี่ยน่าจะติดตามในตามเว็บไซต์ข่าวสารอื่นๆแล้วด้วย
อืม
นะครับ แต่คุณอูยังไม่กลับนะครับ คุณอูยังอยู่ที่นั่นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น
พี่อูอยู่ยาวเลยนะคะเนี่ย
ใช่นะครับต้องต้องต้องกลับมานะ ไม่งั้นไม่มีคนมาช่วยเราเราเราจัดรายการ
ช่วยกลับมาด้วยค่ะ
นะครับผมแต่ยังมีอะไรบ้างนั้นต้องรอติดตามในวันพรุ่งนี้นะครับว่าคุณอู๋จะพาเราไปที่ไหนนะครับแต่วันนี้ต้องขอขอบคุณมากจากการติดตามนะครับติดตาม DigiLife นะครับทุกวันจันทร์อังคารห้าทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่งทาง Nation TV นะครับแล้วก็ติดตามพวกเราบนโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ที่
อย่าลืมกดไลค์นะคะที่ Facebook ของเรา facebook dot com slash digilifetv นะคะ รวมทั้ง Twitter นะคะ at digilifetv ค่ะ
ดูรายการย้อนหลังนะครับที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช digilifetv รวมถึงเว็บไซต์ของเรานะครับที่มีข่าวสารมากมายเลย ดับเบิลยู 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 ดอท DigiLife ดอท ที วี สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ